ด่วนเลยค่ะ FC แฟนคลับน้องไรอัลกาจบัณฑิตวันนี้นะคะ 3 สิงหาคม 2566 เจอกับน้องไรอันนะคะ ที่งานสินค้าเด่นอัตลักษณ์เมืองใต้นะคะ ที่ jj Mall จตุจักรนะคะ เวลางานนะคะใกล้จะถึงแล้วค่ะ เริ่มงาน 16:30 น.ถึง 17:30 น.นะคะ งานนี้นะคะต้องขอโทษ FC แฟนคลับด้วยนะคะ ที่ช่วงนี้รายงานข่าวช้าไปนิดนึงค่ะ เพราะว่าช่วงเช้านะคะจะมีงานแล้วก็ติดธุระค่ะ ขอโทษขออภัยนะคะ จะปรับปรุงนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังทันนะคะ ใครที่อยู่ใกล้เนาะที่ jj Mall จตุจักรค่ะ โพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิต มิตรภาพที่ผูกพันจะกี่ปี กี่เดือน กี่วันก็เหมือนเดิม รักทุกคนนะครับ วันนี้พบกันที่ jj Mall ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับ #ไรอัลกาจบัณฑิต ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และงานของน้องไรอันในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็เป็นงานบันทึกเทปรายการไมค์หมดหนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ